พระเยซูตรัสว่าจงพักบนพระหฤทัยของเรา และปล่อยให้เราพาเจ้าไปสวรรค์กับเรา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคล ให้เสียงโดยพรพิมล ครอบครัวที่รัก องค์พระผู้เป็นเจ้ามีถ้อยคำปลุกใจสำหรับเราวันนี้ แม้พระองค์ตรัสกับฉัน แต่ฉันรู้ว่ามันใช้ได้กับทุกคนที่ได้อุทิศตนหนักหน่วงทั้งการอธิษฐานและการอดอาหาร พระเยซูเริ่มตรัสเราได้พูดถึงการอธิษฐานและการทำงานมากเมื่อไม่นานมานี้ แคล เจ้าได้ทำดีที่สุดในหลายด้านที่ต้องการความเอาใจใส่ ตอนนี้เราอยากให้เจ้าเข้ามาในความสงบพักของเรา และอย่าฝืนตนเองจนเกินไป เราพอใจในตัวเจ้า และเราต้องการให้เจ้าเพลิดเพลินอยู่กับเรา เกาะกลุ่มเราไว้เต้นรำกับเรา สำรวจไปกับเรา ใช้เวลากับเราในการพักผ่อน แต่เหนือสิ่งอื่นใดพักอยู่ในพระพักตร์ของเรากอดเราแนบด้วยสุดหัวใจ แล้วเจ้าจะพบพลังอันเหลือเฟือเพื่อทำทุกสิ่งที่เราวางไว้ต่อหน้าเจ้า เจ้าได้เห็นเราดึงเจ้ามาอย่างอ่อนโยนเพื่อให้เจ้าหนุนนอนเหนือหัวใจของเรา มีเหตุผลสำหรับสิ่งนั้น ใช่ มันจริง จงวางมือของเจ้าเหนือหัวใจของเราแล้วความรักของเราจะนำเจ้า แม้กระนั้นจงวางศีรษะของเจ้าเหนือหัวใจของเรา แล้วความรักของเราจะเติมเจ้าจนล้นหลามเพื่อพี่น้องของเจ้า เพื่อฝูงแกะในทุ่งหญ้าของเรา ความเต็มใจของเจ้าที่จะทำตามน้ำพระทัยของเราเป็นที่ปลอบโยนแก่เราเสมอ เช่นเดียวกับฝูงแกะในทุ่งของเราที่พร้อมจะตอบสนองต่อเจ้า เมื่อเขารับรู้ถึงความจำเป็นส่วนคนที่ชักช้า หรือดูห่างเหินคือผู้ป่วยไข้ ต้องการทั้งอาหารบำรุงและคำปรึกษา ดีแล้วที่เจ้าดึงพวกเขาออกมาและรับใช้เขาโดยตรง เราชื่นชอบความคิดที่เจ้าอ่านจดหมายและตอบกลับเป็นข้อความ หลายคนจะได้รับการเสริมสร้างและได้ประโยชน์มากจากสิ่งนั้น จงทำต่อไปเถิด แต่สารหลักของเราวันนี้ คือเจ้าทุ่มเทตัวเองและทำงานหนักอย่างมากแล้ว ตอนนี้เราต้องการให้เจ้าเอนตัวมาซบเราและพักฟื้นแม้กระทั่งด้วยการเล่นดนตรีบทเพลงขอบพระคุณของเจ้า ปลอบประโลมหัวใจของเราเมื่อมันเจ็บปวด เพราะโหยหาคำสรรเสริญและความกตัญญูจากประชากรของเรา จงเรียนรู้บทเพลงนี้และสอนมัน เพราะมันปลอบโยนเรายิ่งนัก เช้านี้เจ้าได้อ่านเกี่ยวกับความรักของพระบิดาเราที่มีต่อพวกเจ้าทุกคน ส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าพ่อที่แท้จริงควรเป็นอย่างไร เพราะซาตานได้ทำให้การสมรสเสื่อมทราม ทำให้เกิดการหย่าร้างและการแยกจากกันอันเจ็บปวด ที่เปิดประตูให้ผู้หญิงที่โดดเดี่ยวมีคู่ครองมากมาย ซึ่งไม่มีความรับผิดชอบต่อบุตรของนางเลย น่าเศร้าเพียงไรและน่ากลัวเพียงไรที่เด็กเหล่านั้นต้องทนทารุณ เมื่อบางบุรุษหันไปล่วงเกินเขา ความเป็นพ่อกลายเป็นสิ่งบิดเบี้ยว ซากพังทลายบนพื้นดิน และที่ที่เด็กควรจะได้พบ ความอบอุ่นกลับเต็มไปด้วยความเป็นศัตรู นี่คือเหตุผลที่เราต้องทำงานหนัก เพื่อชี้ให้ผู้คนรู้ว่าพระบิดาของเราคือความรัก พระองค์ไม่เข้มงวดกับผู้บริสุทธิ์และจริงๆแล้ว พระองค์ก็ไม่แม้แต่จะเข้มงวดกับผู้มีโทษ เพราะเขาเองก็เคยถูกพ่อแม่ทำร้ายเช่นกัน พระองค์เข้มงวดที่สุดกับคนเคร่งศาสนาที่วางข้อเรียกร้องทางสังคมบนผู้ที่แสวงหาเราทั้งหมดในนามของศาสนา สิ่งที่เราต้องการให้สอนคือวิธีรักเราและเข้าใกล้เราและดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ เพราะสิ่งนั้นจะนำความชื่นบานมาสู่เจ้าอย่างแท้จริง บรรทัดฐานทั้งหลายของคริสตจักรและสังคม หากมันดึงผู้คนออกห่างจากเป้าหมายของการเป็นหนึ่งกับเรา มันก็กำลังต่อสู้กับเรา และนำผู้คนให้หลงผิด แต่มีการตื่นขึ้นครั้งใหญ่ ซึ่งความใกล้ชิดกับเรากำลังถูกสอนและหนุนใจ อย่างไรก็ตามขั้นต่อไปในเส้นทางนี้ ยากที่คริสเตียนมากมายจะเข้าใจ และนั่นคือบทบาทสำคัญของความทุกข์ซึ่งไม่ถูกสอน และทำให้หลายคนงุนงงว่าทำไมพวกเขาไม่ได้รับการรักษา ประชากรของเราเอ๋ย พระบิดาของเราคือความรัก ความศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ทรงอนุญาตหลายสิ่งเข้ามาในชีวิตของเจ้า เพื่อให้เจ้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ไม่ใช่เสมอไปที่เจ้าจะเข้าใจชัดถึงคุณความดีที่ความทุกข์สร้างในชีวิตเจ้า แต่เราต้องการให้เจ้าเชื่อว่าทุกความทุกข์มีเหตุผล มีเวลาที่จะรักษา และมีเวลาที่จะงดเว้นจากการรักษา ความรู้สึกผิด การกล่าวโทษ และความหดหู่มากมายเกิดขึ้น เพราะเจ้ามิได้เข้าใจว่าในโลกนี้เจ้าจะมีความลำบาก แต่จงชื่นใจเถิดเราชนะโลกแล้ว และเรายังชนะมันทุกวันในหัวใจ ของเจ้า เจ้าจะไม่รู้จนกว่าจะถึงสวรรค์ว่าความทุกข์ที่เจ้าทนด้วยความอดทน ได้ทำอะไรเพื่อวิญญาณอื่นๆที่กำลังใกล้สิ้นหวังในชีวิต เจ้าจะไม่เห็นผลของมันจนกว่าจะถึงสวรรค์ แต่เจ้ามั่นใจได้ว่าทุกครั้งที่เราพูดถึงความทุกข์ในพระคัมภีร์และคุณค่าของมัน ประโยชน์ที่ถูกนับเข้าบัญชีของเจ้ายิ่งใหญ่เกินกว่าที่เจ้าจะหยั่งถึง ไม่มีความรักใดยิ่งใหญ่กว่านี้ที่คนหนึ่งจะสละชีวิตเพื่อเพื่อนของตน และทุกครั้งที่เจ้าทนทุกข์เจ้ากำลังสละส่วนหนึ่งของชีวิตซึ่งเรารับขึ้นมาและปล่อยพระหัตถทานแก่ดวงวิญญาณที่ต้องการ เสมือนว่าเจ้าถืออดน้ำสามวัน จงโอบกอดความทุกข์เหมือนที่เราโอบกอดกางเขน รู้ไว้ว่าเราทำให้เถ้าถ่านของเจ้ากลายเป็นพระหัตถทานศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้ที่ต้องการที่สุดตอนนี้ เมื่อเราอธิบายให้เจ้าแล้ว เราขอให้เจ้าทนทุกข์อย่างเข้มแข็ง อย่างเต็มใจโดยไม่บ่นคร่ำครวญ รู้ว่าความทุกข์ของเจ้าคือการทำงานหนักเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าในโลก และความร่วมมือของพระเจ้าในสิ่งนี้ก็มีคุณค่าทั้งบนโลกและในสวรรค์ เจ้าจะประหลาดใจเมื่อได้เห็นชัยชนะฝ่ายวิญญาณของผู้อื่นที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เจ้าได้ทำและได้ทนทุกข์บนโลกนี้ แต่เรามิได้ต้องการให้เจ้าสาวของเราต้องทนทุกข์ตลอดเวลา มีเวลาสำหรับการพักผ่อนสำหรับความรักสำหรับการหยุดพักสำหรับการฟื้นฟูลึกในจิตวิญญาณของผู้เหนื่อยล้า จงคาดหวังว่าเราจะเต้นรำกับเจ้าในคำอธิษฐานที่อาศัยอยู่ คาดหวังว่าเราจะพาเจ้าไปสวรรค์เพื่อสำรวจสิ่งมหัศจรรย์ที่เราสร้างไว้เพื่อความยินดีของเจ้า อย่าต่อต้านเราเมื่อเรายื่นมือมาหาเจ้า เราทำเช่นนี้เพื่อเชิญเจ้าเข้าสู่ความยินดีแห่งบ้านนิรันดร์ของเจ้า และเมื่อเราทำเช่นนั้นก็เพราะเจ้าต้องการจริงๆ ดังนั้นอย่าต้อนรับคำเชิญของเราด้วยความกลัวและสงสัยอย่าหันหนีมือของเราโดยคิดว่าเป็นเพียงวิญญาณลวงหลอก ไม่ใช่เลย หัวใจของเราคือการรับเจ้าเข้ามาในอ้อมแขน กอดเจ้าไว้อย่างอ่อนโยนใกล้เสียงเต้นแห่งหัวใจของเรา เคลื่อนไหวเป็นหนึ่งเดียวกับเจ้าไปกับบทเพลงศักดิ์สิทธิ์โรแมนติกนำเจ้าเข้าสู่สถานที่เปี่ยมยินดีทั้งป่าพระราชวัง ทะเลสาบและแม่น้ำ และสัตว์นานาพันธุ์ที่ต้อนรับเจ้าสาวของเราด้วยความรักที่แท้จริง โอ้ ที่รักของเรา มีความเพลิดเพลินมากมายรอเจ้าอยู่ โปรดตอบรับคำเชิญของเราเมื่อเจ้าอยู่ในการอธิษฐานที่ลึกซึ้ง ไม่มีการปลอบโยนใดบนโลกนี้จะเปรียบได้กับการปลอบโยนที่เรามอบให้เจ้าในเวลานั้น ปล่อยหัวใจของเจ้าลอยสูงไปกับเรา ให้เราได้ฟื้นฟูเจ้า และประทานการพักแก่เจ้า มันชื่นใจเรามากเมื่อวิญญาณหนึ่งยอมตามเรามาสู่สถานที่ลับนั้น สวนที่ซ่อนเร้นที่เราสร้างขึ้นด้วยความบริสุทธิ์เพื่อเจ้าโดยเฉพาะ และมันน่าผิดหวังยิ่งนักเมื่อเธอสงสัยเราแล้วหันหนีเราไป พ่อคนหนึ่งจะให้งูกับลูกชาย แทนที่จะให้ปลา หากเขาขอปลาหรือ ฉันก็ไม่มอบเจ้าแก่วิญญาณคุ้นเคยเช่นกันเมื่อเราปรารถนาจะปลอบโยนและฟื้นฟูเจ้าอย่างแรงกล้า จงจับมือของเราเถิดผู้เป็นพร จงจับมือเราและมาหาเรา เข้ามาสู่ความเพลิดเพลินนิรันดร์หรือเพียงแค่พักศีรษะของเจ้า เหนือหัวใจของเราและดูดซับบ่อแห่งความรักที่ลึกล้ำหาที่สิ้นสุดมิได้ ที่เรามีอยู่ ในตัวเราเพียงเพื่อเจ้า ไม่สำคัญเลยว่าเจ้าจะเคยล้ม ว่าเจ้าบางครั้งทำไม่ได้ ตามที่คาดหวังว่าเราจะขอ ไม่สำคัญเลย ว่าเจ้าจะเคยหลีกเลี่ยงเราหรือปล่อยให้ตนเอง ถูกสิ่งอื่นดึงออกจากการอธิษฐาน ไม่มีสิ่งใดสำคัญเลย เรายกโทษให้เจ้าและบัดนี้เราขอเรียกเจ้า มาเถิด มาสู่บ่อน้ำแห่งชีวิต ที่เอ่อล้นอยู่ในเราเพื่อมอบการปลอบประโลมไม่มีที่สิ้นสุดแก่เจ้า มาเถิด